25 ตุลาคมใช้วิจารณญาณนะคะ วันนี้แม่หมอเพิ่งได้ทำคลิป เพราะ ขนผู้เฒ่าไปวัดบุญกฐินนะคะ ที่ตีนภูเขาอำเภอภูผาม่านนะคะ ก็เลยได้เพิ่งจะว่างนะคะ มาดูกัน ขอให้ออกมาดีนะคะ ดวงรายวันเนี่ยนะ25 ว้าว The World มา โอ้หกไม้เท้า เลิศนะคะ ดวงเลิศดวงปัง เอาละนะคะ สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมีผลกำไรมีข่าวดีเกิดขึ้นความสำเร็จ งานมาอันดับแรกเลยนะคะ ความสำเร็จสมหวังทางไกลต่างแดน ความรัก ความเมตตาทำสิ่งใดในวันที่ 25 จะเห็นเป็นเงินเข้ามา มีเกณฑ์ที่จะมีคนอยากดูแล อยากช่วยเหลืออยาก support หรือมีเกณฑ์ได้รับการอนุมัตินะคะ ได้คำตอบที่ดีได้เริ่มต้นใหม่ นะคะ คนที่รองานคุณจะได้ยินข่าวที่ดีมาก คนที่หวังว่าได้ยินจะไปต่างประเทศจะได้เดินทาง คนที่รอข่าวจากคนไกลจะได้ยินข่าวนะคะ ไม่ว่าจะไกลที่ไกลถิ่นหรือถึง ต่างแดนเลยเป็นไปได้นะคะ มีโอกาสสมหวัง ในวันที่ 25 เนี่ยนะคะ จะหยิบจับสิ่งใดจะเห็นเป็นเงินเป็นทองเข้ามา มีผลกำไรตอบแทนปังมากๆนะคะ อ่ะให้รับพลังงานไปจ้า